ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ ตอนนี้เรื่องที่รออยู่ฮะเป็นสายของน้องเติร์กน้องเติร์กบอกว่ามีเรื่องเราเตือนแล้วนะประสบการณ์ที่อยู่ร่วมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเพื่อนหลังหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละผ่านมาสิบสองปีแล้วแล้วตอนนี้น้องเติร์กอยู่กับเราในสายเรียบร้อยครับสวัสดีครับน้องเติร์ก
สวัสดีครับ
เล่าให้ฟังหน่อยเติร์กเหตุการณ์ที่บอกว่าเราเตือนแล้วนะแล้วเราก็อยู่ใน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 เหตุการณ์ด้วยถือว่าอยู่ร่วมนะครับเหตุการณ์ที่ว่านี้เป็นยังไงครับเติร์ก
ครับผม ครับเอ่อเหตุการณ์นี้มันต้องย้อนไปปี ห้าสามนะครับ
อืม
เอ่อเป็นปีที่ผมเรียนจบม หก พอดี
ครับ
ก็เรื่องราวมันคือคืนวันที่เรียนจบม หก เลยนะครับ
อืม
ก็หลังหลังจากมีพิธีอะไรที่โรงเรียนเราเรียนจบม หก เสร็จปุ๊บก็ ผมกับเพื่อนในกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือไปต่อบ้านเพื่อนครับ
อืม ครับ
ก็คือผมจะบอกว่าจากโรงเรียนผมไปบ้านเพื่อนผมคนเนี้ยมัน มันไปได้หลายวิธีแต่ว่า อีกวิธีหนึ่งก็คือนั่งเรือไปได้ครับ
นั่งเรือเหรอ
ครับ
อ๋อครับ
นั่งเรือไปได้ก็ก็ก็คือก็นั่งเรือไปครับ
เออ
ไปกันประมาณห้าหกคน
ครับ
ครับก็ ในขณะที่นั่งเรือครับก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งเมาเรือ
เออ ห้าหกคนเพื่อนนั่งเรือไปเที่ยวบ้านเพื่อนหลังจากหลังจากเพิ่งจบ
ครับผม
อืม
ครับแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งมีอาการเมาเรือครับ
อืม
เมาเรือแล้วก็อ้วกจนหมดหมดสติไปครับ
ครับ
ก็คือก็ก็ไม่มีอะไรเราก็ช่วยดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไร
อืม
ปกติครับ
อืมอืม
อ่าจนเรือจอดที่ท่าก็ก็ปลุกเพื่อน
ครับ
แล้วก็ คือเดินทางต่อจากท่าเรือครับ
อืม
ไปบ้านเพื่อนเนี่ยก็ใช้ใช้ระยะเวลาแบบประมาณหนึ่งเพราะว่า
ครับ
ลงจากเรือแล้วเราก็ต้องไปขึ้นรถเมล์
อืมอืม
แล้วก็พอลงจากรถเมล์เนี่ยต้องเดินเข้าซอยอีกแบบหลายกิโลเลยครับ
โอ้โฮ จากเรือไปขึ้นรถเมล์แล้วเดินเข้าไปอีก
ครับ
โอ้โฮครับ
เดินเข้าซอยแบบเป็นกิโลอะครับ
เออๆๆ
ก็เดินเข้าไปคือมันจะเป็นคือพอเจอบ้านเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นบ้านแบบ
เออ
เป็นบ้านทรงไทยประยุกต์อะครับ
ครับ
คือเป็นบ้านแบบหลังค่อนข้างใหญ่แบบ
เออ
คือเหมือนแบบ คือตระกูลของเพื่อนผมเป็นเหมือนแบบข้าราชการเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเป็นเป็นบ้านในสวนไหมเหมือนเป็นแบบบ้าน
อ่าใช่ครับ
ลักษณะเป็นบ้านในสวนอยู่ในกรุงเทพเหรอเติร์ก
อยู่ในกรุงเทพครับ
เหรออืม
ครับก็คือเป็นคือเป็นบ้านเก่าอะครับแต่ว่าเป็นเหมือนแบบไทยไทยประยุกต์หน่อยๆไม่ใช่ไทยเดิม
ครับ อืม อืม ครับ
ก็ปกตินะครับก็ก็นั่งดื่มนั่งกินกันปกติจน
อื มๆ
เพื่อนผมที่มัน ที่มันอ้วกตอนขึ้นเรือครับ
อา
ก็คือเหมือนแบบพอประมาณแบบห้าทุ่มเที่ยงคืนมันก็แบบขอตัวว่าบอกง่วงแล้วไม่ไหวแล้ว
อืม
เมามาก
ครับ
จะขอกลับบ้าน
อืม
แล้วคือพี่ปองคิดดูว่าทางที่เข้ามาเนี่ยมันประมาณสองกิโล
โอ้โฮ
แล้วคือมืดแบบ
โอ้
มืดแบบมืดนะครับในณเวลานั้น
เออ ครับ
คือเดินออกไปเนี่ยน่ากลัวกว่าอยู่ในบ้านนี่ครับ
เออ แล้วจะกลับทำไมอะ เออ
คือผมก็บอกว่าเนี่ยเมาแล้วจะกลับบ้านแล้ว
อืม
พวกผมก็เกลี้ยกล่อมให้มันแบบเอ้ยนอนนอนนี่แหละเดี๋ยวกลับเช้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เออ
จนจนเราตะล่อมเพื่อนสำเร็จก็เพื่อนเพื่อนก็อยู่
ครับ อืม
แบบมันบอกเอองั้นเดี๋ยวไปนอนนะ เดี๋ยวไปนอนห้องของเพื่อนเจ้าของบ้านอะไรเงี้ยครับ
อา
ก็พวกผมก็ก็ไม่ไม่ได้สนใจครับคือก็นั่งกินกันต่อแล้วก็เพื่อนก็เดินไปนอน
อืม ครับ
จนจนตัวผมเองอ่ะน่าน่าจะแบบสิ้นสติกันคาโต๊ะเลยครับ
อืม
คือเมาเมากันจนแบบหลับคาโต๊ะกันไปทุกคนนะครับ
อืม
คือผมรู้สึกว่าผมอ่ะน่าจะหมดสติไปประมาณช่วงตีสอง
ครับ
แล้วคือผมตื่นอีกทีคือหกโมงเช้าแล้วในช่วงเวลาสี่ชั่วโมงแล้วนะครับที่ผมหลับไป
อืม ครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นคือ เพื่อนเจ้าของบ้านเนี่ยเขา
เออ
ได้ยินเสียงเหมือนคนทุบอะไรครับแบบตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้ง
อืม
เขาได้ยินเสียงเหมือนคนทุบดังมาก
ครับ
เขาเลยเดินไปดูที่ต้นเสียงนะครับ
อืม
เดินไปดูที่ต้นเสียงก็ไม่มีอะไรครับ
อืม
แล้วจังหวะที่เขาเดินออกมาจากบริเวณที่เขาได้ยินเสียงครับ
ครับ
เสียงมันเหมือนตามไล่หลังมาครับตุ้ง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 
อืม อืม
จนเขาแบบเอ้ยไม่ไม่ไม่ปกติละ
ครับ
เพราะเพื่อนเขาอยู่บ้านมาอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เกิดนะครับก็คือไม่เคยเจอเลย
แล้วไอ้ต้นเสียงที่ว่าเนี่ย มันมาจากตรงไหนเติร์ก
จนเสียงที่เขาได้ยินไล่หลังเนี่ยครับมาจากเสียงมาจากห้องนอนเขาครับ
อา มาจากห้องนอนเขานะ อืม
เขาเลยตัดสินใจเปิดเข้าไปในห้องนอนครับพี่ป๋อง
ครับ อืม
ภาพที่เห็นคือเพื่อนที่ขอตัวมานอนก่อนหน้านี้ครับ
อา
เอาหัวตัวเองโขกมุมเสาอยู่ฮะ
เฮ้ย ขนลุกจริงเหรอ?
โขกแบบจริงจังเลยครับแบบป้องปังปังแบบ
เฮ้ย
โขกจนแบบคือเพื่อนผมก็เลยเข้าไปห้ามพยายามจะห้าม
เออ
แล้วคือแบบไอ้คนที่ละเมอเอาหัวโขกเนี่ยเป็นผู้ชายตัวเล็กมากนะครับ
ครับ อืม
แบบสูงประมาณร้อยหกสิบแล้วแบบผอมๆเลยครับ
ครับ
ส่วนเพื่อนเจ้าของบ้านเนี่ยสูงร้อยแปดสิบเป็นผู้ชายตัวใหญ่
เออ
เอาไม่อยู่ครับพี่ป๋อง
เฮ้ย ครับ
คือแบบเข้าไปแบบกอดไม่ให้เพื่อนเอาหัวโหม่งแบบเอาไม่อยู่ครับ
อา ครับ
จนแบบเพื่อนเจ้าของบ้านต้องตะโกนเรียกเพื่อนนะครับว่าแบบ
อืม
ใครมีใครอยู่แบบ
อือ ๆ
ใครยังไหวบ้างมาช่วยหน่อยมันเอาหัวโขกกำแพงอะไรเงี้ยครับ
อา
ซึ่งแบบตัวผมก็คือสิ้นสติแล้วไม่ไม่รับรู้
คือเติร์กอะน็อกไปแล้ว
ใช่ครับ
อืม ครับ
จนมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่ที่อยู่ในวงเล่าก็ได้ยิน
เออ
เหมือนก็ก็คือวิ่งไปช่วย
ครับ
พี่ป๋องใช่ไหมครับว่าผู้ชายตัวใหญ่สองคนเอาผู้ชายตัวเล็กๆเนี่ยไม่อยู่
เออ
เอาไม่อยู่เลยครับคือมันก็ยังเอาหัวโขกมุมเสาอยู่จนจนหนังเปิดเห็นกะโหลกครับ
ครับ เฮ้ย คือเอาหัวโขกเสาเนี่ย จนหัวเนี่ยเปิดเห็นกะโหลก คือเลือดอะไรโอ้โฮ
ครับผม
แบบอย่างงี้เลยเหรอ?
ใช่ครับมุมมุมเสาครับพี่ป๋องนึกภาพแบบเป็นมุมเสาคมๆเลยครับ
อา ครับ
เอาหัวโขกมุมตรงนั้นแบบไม่หยุด
เออ
จนแบบไม่รู้จะทำไงครับคือก็โวยวายโวยวายกันจนอาของเจ้าของอาของเพื่อนผมอะครับที่เป็นเจ้าของบ้าน
อะฮะ ครับ
คุณอาเขาเดินมาแล้วแบบในมือเหมือนเขากำอะไรอยู่สักอย่างครับ
เออ
เดินมาแล้วก็พูดว่าหยุดได้แล้วไอ้นันหยุดแกล้งหลานได้แล้ว
อืม โอ้โฮ
ครับเขาเดินมาพูดประโยคนี้คือทุกอย่างยุติเลยครับจากที่แบบเอาหัวโขกโขกโขกอยู่ก็หยุด
ครับ เหรอ อุ๊ย ขนลุกอะ
ครับ
เออ
หยุดปุ๊บคือคุณอาเขาก็เอาพาคนที่ที่ที่เจ็บอะครับมาไปโรงพยาบาล
อา ครับ
แล้วพวกผมก็ตื่นขึ้นมาตอนหกโมงผมก็แบบ
เออ
เห็นภาพเพื่อนสองคนนะครับเลือดเต็มตัวเลย
ครับ
ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรเมื่อคืนเมาแล้วพวกมึงตีกันเหรออะไรเงี้ยครับ
อา เออ
เขาบอกเปล่าเนี่ยกูกลับมารับพวกมึงไปโรงพยาบาลเนี่ยเกิดเรื่องแล้ว
เออ เออ ๆ
โอ้เฮ้ยเกิดเรื่องอะไรวะจนแบบไปถึงโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ก็คือผมก็ได้รู้เรื่องราวที่เล่าไปในข้างต้นนะครับว่าแบบเพื่อนเอาหัวโขกเสา
อืม ครับ
แล้วคนที่มาช่วยไว้คืออาของเพื่อน
เออ
ก็รอจนเพื่อนที่ที่ที่ประสบเรื่องครับฟื้นบอกใช่ไหมครับว่าวินาทีที่เขาฟื้นมาครับ
ครับ อา
เขาเห็นหน้าคุณอาของเพื่อนผมนะฮะ
ๆ ครับ
เขากรีดร้องตกใจแบบ
เฮ้ย
แบบคนกลัวแบบกลัวอะไรสักอย่างนะครับ
เหรอ?
แล้วคือเขาก็พูดว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่จับเขาอะเอาหัวโขกจับหัวเขาโขกกับเสา
เออ ครับ
เขาก็แบบยังเงี้ยว่าเนี่ยคนนี้แหละคนนี้แหละ
เออ
อาอาของเพื่อนผมชื่อทิศนะครับก็เลยเรียกว่าอาทิตย์
ครับ อืม
แบบอาทิตย์เนี่ยแหละอาทิตย์เป็นคนจับหัวเขาโขก
เออ
แล้วคือเพื่อนเจ้าของบ้านก็บอกมึงบ้าเปล่าอาทิตย์แต่เป็นคนช่วยมึงให้หยุดนะเว้ย
อืม
ไม่ได้เป็นคนจับหัวมึงโขกกูเลยเป็นคนแบบห้ามไม่ให้มึงเอาหัวโขกไม่เห็นมีใครจับเลย
ครับ เออ
มันก็ยืนยันว่าอาทิตย์เนี่ยแหละอาทิตย์เนี่ยแหละเป็นคนจับหัวมันโขก
ครับ
อาทิตย์ก็เลยพูดขึ้นมาว่าหน้าของคนที่จับหัวเองโขกอ่ะเหมือนอาเลยใช่ไหม
อา อา
เหมือนเป๊ะเลยใช่ไหมมันก็ตอบว่าใช่ครับ
อืม
เอ่อสรุปแล้วคือเป็นฝาแฝดของอาทิตย์ครับ
โอ๊ย
ที่เขาเสียชีวิตไปนานมากแล้วครับตั้งแต่แบบ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือน่าจะตั้งแต่วันที่เกิดเลยครับ
วันที่อะไรนะ?
วันที่วันที่เขาเกิดกันเลยครับคือแฝดคนหนึ่งเสียคนหนึ่งรอดนะครับ
อ๋อ เหรอ คนหนึ่งคือ คืออาทิตย์ และอีกคนหนึ่งคือ
ใช่ครับ
คืออานันต์
อันนั้นครับผม
ใช่ไหม เหรอ?
ใช่ครับแล้วก็คือพอเพื่อนผมแบบได้สติแล้วครับว่าแบบ
เออ
อ๋อโอเคคนที่ทำมันไม่ใช่อาทิตย์
ครับ อืม
เป็นอนันต์
ครับ
แล้วคืออาทิตย์เขาก็บอกว่าปกติอนันต์ไม่เคยทำร้ายใครเลยนะ
เออ
คือเขาก็วนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้แหละ
ครับ
คนในบ้านก็อาจจะแบบพบเห็นแบบคนหน้าเหมือนอาทิตย์เดินอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม เป็นแฝดของอาทิตย์ ก็คืออานันต์ที่เสียไป อืม
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือปกติเขาไม่ทำร้ายใครเลยจนต้องมาเค้นถามเพื่อนตัวต้นเรื่องนะครับ
เออ ครับ
ว่าระหว่างทางที่เดินจากโต๊ะที่กินเหล้ากันไปห้องนอนเนี่ยได้ทำอะไรหรือเปล่า
อืม ครับ
คือตอนแรกมันก็ไม่ยอมบอกครับจนแบบต้องคั้นความจริงกันแบบจริงจังนะครับ
เออ
คือเพื่อนมันก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่มันรู้สึกแปลกๆอ่ะ
เออ
เริ่มตั้งแต่ตอนอยู่บนเรือครับ
ตั้งบน บนเรือเหรอ?
ครับ
ครับ
คือมันบอกตอนนี้มันหมดสติไปบนเรือครับ
อา
มันฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากครับสวยแบบ
ครับ อืม
สวยมากๆครับพี่ป๋องใส่ชุดแบบเป็นเหมือนแบบชุดไทยแบบคนมีตังค์ครับสมัยก่อน
อืม ครับ อือ ๆ ๆ ๆ
มาบอกมันว่าถ้าเธอจะเข้ามาบ้านหลังเนี้ยอย่าทำอะไรไม่ดีนะ
อ้อ
เราเตือนแล้วนะ
ครับ
มันก็แบบมันมันก็แบบไม่รู้ว่าฝันนั้นคืออะไรครับ
เออ
แล้วคือ เหตุการณ์ที่ระหว่างที่มันเดินจากโต๊ะเหล้าไปห้องนอนนะครับ
อา
ก่อนที่มันจะถึงห้องนอนเพื่อนผมเนี่ย มันแวะไปเคาะห้องห้องหนึ่งครับเป็นห้องนอนของน้องสาวเพื่อนผมครับ
ค ครับ
คือมันคงอารมณ์เหมือนประมาณว่าแบบเมาอะครับแล้วก็แบบ
อา
จะเปิดห้องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือ ๆ ๆ
แบบด้วยด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ด้วยด้วย
ครับ
นิสัยด้วยครับ
อืม
เหมือนแบบพยายามมาเคาะเคาะเคาะแบบจะให้แบบน้องสาวเปิดออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮ
แล้วก็คือเหมือนแบบมันบอกว่าระหว่างที่มันเคาะมันได้ยินเสียงคนพูดตัวเราเลยอย่าทำแบบนี้เราเตือนแล้วนะ
เสียงอะไรนะเติร์ก
เสียงคนพูดนะครับเป็นเสียงผู้หญิงคนเดิมในฝันมันนะครับ
เหรอ มาเตือน
เราเตือนแล้วนะอย่าทำแบบนี้เราเตือนแล้วนะอย่าทำแบบนี้
อืมครับ เออ ครับ
จนมันแบบมันเคาะจนแบบคือน้องเขาก็ไม่เปิดนะครับคือ
อื ม
คือน้องเนี่ยมันก็คือเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนเหมือนกันแล้วคือเขาก็จะรู้เหมือนรู้นิสัยพวกผมดีอะครับ
อา ครับ
ว่าถ้าเปิดออกมาโดนแน่ๆอะไรเงี้ยครับ
โอ้
ก็เลยไม่เปิด
อืม
อาทิตย์เขาเลยแบบอ๋อเอออันนั้นก็คงไม่พอใจที่แบบจะเข้าไปทำอะไรหลานเขาอะไรเงี้ย
อืม
ครับก็เรื่องราวก็ประมาณนี้ครับพี่ปอง
เดี๋ยวนะ คำว่าประมาณนี้เนี่ย พี่ก็ยังคงไม่สามารถจะบอกว่าประมาณนี้ได้ เพราะว่าพี่มีคำถาม สิ่งที่เติร์กเล่า
ครับผม
ก็คือเพื่อนคนเนี้ยที่บอกว่ามันมีอาการ มันเริ่มต้นตั้งแต่บนเรือ ก็คือมีอาการเหมือนเมาเรือที่เติร์กบอกถูกเปล่า?
ครับ
แสดงว่ามันเริ่ม จุดเริ่มต้น เริ่มต้นจากตรงนั้นเหรอครับ?
ใช่ครับ
เหรอ ตั้งแต่พวกเมาเรือนะ แล้วก็ไปขึ้นรถเมล์ แล้วก็ไปเดินเข้าไปใน ใน ในบ้านถูกไหม?
ใช่ครับ
เออ แล้วไอ้ตอนที่อยู่บนเรือเนี่ย เขาเมาเหล้าหรือเมาเรือตอนนั้น
เมาเรือครับเมาเรือครับ
อันนั้นเมาเรือ แต่ตอนที่มา มาดื่มกัน มาเมาเนี่ย มาถึงบ้านแล้ว
ครับผม
เออ คำถามที่สำคัญก็คือ แล้วผู้หญิงที่มาบอกเขาอะเป็นใครอะ?
ก็ ตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ครับเพราะว่าแบบว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเขาแบบ
เออ ครับ
เพื่อนผมก็คือก็ไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นนะครับ
เออ
จนเพิ่งมารู้เมื่อ เมื่อไม่กี่ปีนี้เองครับตอนตอนเพื่อนผมย้ายบ้านนะครับ
ครับ อืม
คือแบบย้ายออกมาอยู่เองแล้วแบบมันเก็บของออกมาคือ
ครับ
ผมก็ไปช่วยแล้วมันมีรูปผู้หญิงคนหนึ่งหล่นลงมาครับเป็นรูปของเหมือน เขา มันมากกว่าทวดนะครับ
อา ครับ
รุ่นรุ่นที่สูงกว่าทวดไปประมาณสองรุ่นนะครับ
อืมๆ ครับ
ของของเขาอะครับ
เออ
ของเพื่อนผม ผู้หญิงคนที่มาเตือนเพื่อนอีกคนนะฮะ
ก็คือคนนี้ อาจจะเป็น เป็น เป็นย่าทวด
ใช่ครับ
เป็นบรรพบุรุษ ใช้คำนี้ก็แล้วกัน
อ่าใช่ครับเป็นบรรพบุรุษของเพื่อนนะครับ
อ้อ มาเตือน
ครับ
อ๋อ อะฮะ แล้วเขามาเตือน มาเตือน คือ คือก่อนหน้านี้เขาเคยมีอาการอะไรแบบนี้ไหม เพื่อนเราคนเนี้ยครับ
ก็นิสัยก็ประมาณนี้ครับพี่คือเป็นเป็นผู้ชายที่แบบ
เมา
ค่อนข้างเจ้าชู้ค่อนข้างแบบอะไรเงี้ยครับ
อืมเรียกว่าถ้าโทษนะ เมาเมื่อไรก็ ก็หงี่เมื่อนั้น
อ่าใช่ครับแอลกอฮอล์ลงล่างอย่างเดียวเลยครับ
อา เป็นแบบนี้ทุกครั้ง ซึ่งเพื่อนในกลุ่มก็รู้ดี
ก็รู้ครับ
อา
แต่ว่าไม่คิดว่าแบบจะกล้าทำกับน้องสาวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้โฮ คือคือนั่นหมายความว่าถ้า
ตอนนั้นก็อาจจะ ขาดสติจริง
วันนั้นเนี่ย เพื่อนคนเนี้ยไปนอนตามปกติ ไปนอนตามปกติ ก็ไม่มีอะไร
ๆใช่ครับเรื่องจะไม่ไม่เกิดขึ้นเลยครับ
เออ หรือว่า ณ ตอนนั้นถ้าเขาจะกลับ แต่มันกลับไม่ได้หรอกคุณผู้ฟัง เพราะว่าจากการเดินทางไปบ้านเนี้ยมันไม่ง่ายเลย ทั้งเรือ ทั้งรถ ทั้งต้องเดินเท้าเข้าไป จะให้เพื่อนกลับในยามวิกาลมันก็คงไม่ได้เนาะ แต่ไอ้การกลับของเพื่อนคนเนี้ย ไม่รู้มันอยากจะกลับไป ไป ไปทำภารกิจอะไรเราก็ไม่รู้อะนะ นะครับ อยากจะกลับบ้านจริงหรือเปล่า หรืออยากจะไป ไป ไปหาที่ระบายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ แต่สุดท้ายไม่ได้กลับ เพื่อนทุกคนก็เป็นห่วงแหละ ก็ให้พาไปนอนห้องนี้ แต่ระหว่างทางนั่นแหละนะ ไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไม่ดีเข้า วิญญาณของ ของ ของแฝดของคุณอาทิตย์เนี่ยที่เสียไปแล้วเนี่ย แกก็คงจะห่วงหลานน่ะ แกก็เลยมา มา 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 อื้อฮือ จะใช้คำว่า จะบอกแกล้งก็ไม่แกล้งนะเติร์ก ใช้คำว่าลงลงโทษ
ผม เกิดแกล้งเลย
เออ จะบอกแกล้งไม่แกล้ง เพราะลองเล่นถ้าแบบว่าเสียเลือดเสียเนื้อขนาดเนี้ย เอาหัวโขกเสาซึ่งเป็นมุมแหลม นึกว่าฟังนะ นึกถึงเสา เสาบ้านที่เป็นเรือนไทยอะครับ มันจะมีแบบทรงกลมกับทรงที่เป็นเหลี่ยมนะ นะครับ ไอ้เหลี่ยมเนี่ย ไอ้ตรงมุมเนี่ย ผมบอกเลยว่าโดนเข้าไปเนี่ยมีแตกนะครับ มีแตกนะ
ฮะ ใช่
เออ แล้วเขาบอกว่า เขา เขา เขาบอกไหมครับว่า ตอนนั้นความรู้สึกก็คือเหมือนโดนคุณ คุณอาเนี่ย อานันต์เนี่ย ซึ่งเสียไปแล้วเนี่ย จับหัวเขาโขกเลยเหรอ?
ใช่ครับคือเขาบอกว่าเขานอนอยู่แล้วเขาเห็นภาพแบบคนที่หน้าตาเหมือนอาทิตย์นะครับกระชากหัวเขาขึ้นแล้วก็เอาฟาดกับเสา
ครับ ฟาดกับเสา ปั้ง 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 ที่พวกเราได้ยินอะนะ
ใช่ครับ
แล้วคราวเนี้ยไอ้บาดแผลที่ว่าเนี่ยมันหนักขนาดไหนอะเติร์ก
ก็เย็บไป ห้าเข็มมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดประมาณห้าเข็ม
อืม ครับ อา มีรอยแตก มีบาดแผล มีเลือดมีอะไร
คือเห็นกะโหลกอะครับพี่
ฮะ
คือเห็นเห็นเนื้อของของหัวกะโหลกเลยนะครับ
โอ้โฮ หลังจากนั้นล่ะครับเติร์ก หลังจากพอเขาเริ่ม อ่า เริ่ม เริ่ม เริ่มมีสติก็แล้วกันนะครับ ไปถึงโรงพยาบาลแล้ว รักษาบาดแผลแล้ว แล้ว เขา เขา เขารู้สึกผิดไหมครับ?
ก็ เอาจริงนะพี่ทุกวันนี้มันก็ยังนิสัยเหมือนเดิมนะฮะ
จริงเหรอ แล้ว แล้วเพื่อนฝูง
แต่ว่าก็
อืม
ก็ก็คือเพื่อนเพื่อนก็ก็ยังคบอยู่ครับคือในมุมของความเป็นเพื่อนเนี่ยเขาค่อนข้างโอเคครับ
ครับ อา
แต่คือแบบนิสัยส่วนตัวเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรเงี้ยก็ก็
ๆ ครับ
ก็ทางของเขาครับ
อ๋อ เจ้าชู้ ชอบ เอ่อ ชอบผู้หญิง เวลาเมาเมื่อไหร่ก็จะมีอาการแบบนี้แทบทุกครั้ง
ใช่ครับ
เหรอ?
ใช่ครับ
เฮ้ย อันนี้อันตรายนะเติร์ก อันนี้อันตรายนะ คือถ้ากิน กินเหล้ากับเพื่อนยังโอเค แต่ถ้าเกิดไปกินที่อื่นเนี่ย โอกาสสุ่มเสี่ยง โทษนะ ต่อการโดนเตะ โดนกระทืบ โดนทำร้ายเนี่ย เผลอ ๆ อาจจะถึงขั้นแบบ
ใช่ครับ
อ่า โดน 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 โดนฆ่าเลย มันมีสี่ สิทธิ์สูงนะ
ใช่ครับพี่ก็เป็นไปได้ครับ
เหรอ เออ ถ้ากินเหล้าเมาแล้วไม่มีสติขนาดเนี้ย นี่ยังดีนะที่วิญญาณของ ของอนันต์ก็เหมือนกับมา <tsk> มา <tsk> คือคงอยากจะมา มา <tsk> มาลงโทษอะ เออ คือแสดงว่าคิดกับหลานเขาไม่ดีแล้วอะ
ใช่ครับเหมือนเหมือนเขารู้ว่าแบบจะคิดจะทำอะไรอะไร
เออ หลังจากนั้นยังมีโอกาสได้ไปบ้านหลังนี้อีกไหมครับเติร์ก
ก็มีได้ไปเมื่อหลายปีก่อนตอนไปช่วยเพื่อนย้ายบ้านนะครับ
ครับ อืม ๆ ๆ อะฮะ
ช่วงช่วงเข้ามหาลัยเพื่อนย้ายออกมาแบบอยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เออ
ก็ไปจนจนได้เจอรูปรูปนั้นนะครับที่ที่ผมบอกว่าเป็นต้นตระกูลเพื่อนแล้วก็เอาไปผมก็ถ่ายไปให้เพื่อนคนที่เกิดเรื่องดู
เออ อืม
ว่าเนี่ยใช่ผู้หญิงที่มึงเล่าไหม
ครับ
เขาบอกว่าใช่ครับ
อ๋อ ก็เป็นบรรพบุรุษของบ้านเรือนไทยหลังนี้แหละ
คนที่มาเตือนเขา ใช่ครับ
อ๋อ แล้วปัจจุบันนี้ผ่านมา สิบสอง ปีแล้วกับเรื่องนี้เนี่ย ณ ตอนนี้บ้านหลังนี้เป็นยังไงครับ?
ก็เท่าที่ผมรู้คือก็ไม่ไม่มีใครอยู่นะครับเพราะว่า
หือเหรอ?
ครับเพราะว่าพ่อแม่เพื่อนก็ก็ก็เสียแล้วแล้วก็น้องสาวก็แต่งงานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อา ๆ แล้วเพื่อนเราอะ
เพื่อนผมตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้อยู่ประเทศไทยครับอยู่แคนาดา
ก็ไม่ได้อยู่ ก็ไปอยู่เมืองนอก เท่ากับว่าบ้านหลังนี้จากความเข้าใจที่เติร์กบอกพี่
ครับ
แสดงว่าบ้านหลังนี้ ปัจจุบันนี้นะ อาจจะกลายเป็นบ้านร้างไปแล้ว
ก็ไม่น่าจะถึงกับร้างมั้งครับเพราะว่าน่าจะมีแบบดูแลหรืออะไรอย่างนี้อยู่
ครับ มีคนดูแล อาจจะมีคนสวน คนทำงานทำความสะอาดดูแลอยู่ แต่ว่าผู้อาศัยที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นญาติไม่มีแล้ว
ครับผม
แต่อาจจะมีคนดูแลอยู่ แต่ไม่ใช่บ้านร้าง
ครับ
อ๋อ โอ้ แต่บ้านดู ดูฟังแล้วก็ ก็มีความสวยปนน่ากลัวนะ ถ้าเป็นบ้านเรือนไทยอะ แล้วเข้าไปในสวนแบบนั้นเนี่ย ก็เอาเรื่องนะเติร์ก
ใช่ครับ
อ๋อ อา ๆ
คือทางทางเดินเข้าไปก็ก็น่ากลัวแล้วครับพี่ป๋อง
เออ ๆ ๆ ๆ ฟังแล้วขนลุกเลยอะ ตอนที่ได้ยินเสียงแบบเคาะตึ้ง ๆ ๆ อะ แล้วพอไปเห็นเพื่อนเราแบบเหมือนเอาหัวโขกเสาอะ เนี่ยพี่พูดปุ๊บขนลุกปั๊บเลยอะ คือนึกภาพแล้วแบบ เฮ้ย คือถ้าเป็นเราเราคง เราคง เราคงช็อก เราคง สตัน อะว่า เฮ้ย มึงเป็นอะไรวะ อยู่ดี ๆ มึงเอาหัวโขกเสาทำไมวะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โชคดีที่อาทิตย์มา
ใช่ครับ
แล้วอาทิตย์แก แกช่วยนะ ที่แกพูดขึ้นมาบอก อนันต์อย่า อย่าไปทำอะไร โอ้โฮ แสดงว่าเขารู้เลยอะ
ใช่ครับ
โอ้เอาเอานั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดนะเติร์กนะ
ครับผม
ตื่นเต้นฟังแล้วขนลุกมากเรื่องนี้จริงฮะอย่างที่เขาบอกว่าเราเตือนแล้วนะขอบคุณมากเติร์กกลับไปดูลุ้นแมนยูต่อครับขอให้คืนนี้แมนยูประสบชัยชนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณเช่นกันครับพี่ป๋อง
ขอบพระคุณมากครับเติร์กสวัสดีครับขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
ครับขอบคุณครับ